ล่าสุด ธนาธรชี้เงินนอกงบต้องโปร่งใส กรณีศึกษา TOT และ CAT นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ โพสต์เฟซบุ๊กชี้เงินนอกงบประมาณต้องโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ส่งคืนคลังลดเงินกู้ และเพิ่มเงินสวัสดิการประชาชน กรณีศึกษา TOT และ Cat Telecom โดยระบุว่า ในเอกสารงบประมาณฉบับที่ 7 ของปีงบประมาณ 2564 รายงานรายรับนอกงบประมาณของหน่วยงานรัฐว่ารวมกันถึง 2.3 ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น 69% ของงบประมาณแผ่นดิน 3.3 ล้านล้านบาท และรายงานรายจ่ายนอกงบประมาณจำนวน 2.2 ล้านล้านบาท เงินนอกงบประมาณคงเหลือยกมาจากปีงบประมาณ 2563 มีอยู่ 2.5 ล้านล้านบาท มากกว่าเงินกู้ 1 ล้านล้านบาท ที่รัฐบาลกู้มาเพื่อต่อสู้การแพร่ระบาดโควิด-19 และเยียวยาประชาชนเสียอีก รายได้ในงบประมาณโดยมาจากภาษีประเภทต่างๆ เช่น ภาษีเหล้า ภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีรายได้ นิติบุคคลเป็นต้น รายได้ประเภทนี้เมื่อจะนำมาใช้ จะต้องขออนุมัติและรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรในฐานะฝ่ายตรวจสอบและนิติบัญญัติสามารถตัดงบประมาณส่วนนี้ที่ไม่จำเป็นได้ ส่วนรายได้ประเภทเงินนอกงบประมาณคือรายได้ที่แต่ละหน่วยงานจัดเก็บได้เองและไม่ต้องนำส่งเข้าคลังเช่น ค่าเข้าอุทยานแห่งชาติ รายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวย ค่าธรรมเนียมหน่วยงานราชการเป็นต้น รายได้นอกงบประมาณเมื่อหน่วยงานนำไปใช้จะอยู่นอกเหนือการตรวจสอบจากสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมองไม่เห็นรายละเอียด และไม่สามารถตัดงบได้ เงินนอกงบประมาณหลายส่วนถูกนำไปใช้เพื่อการบริการสาธารณะ และเพื่อสวัสดิการของประชาชนเช่น มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล กองทุนประกันสังคม หรือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เป็นต้น ซึ่งปฏิบัติการเหล่านี้ต้องยืดหยุ่นและจัดการด้วยตนเองได้ในระดับหนึ่งอย่างไรก็ดียังมีเงินนอกงบประมาณอีกจำนวนมากที่สามารถนำเข้าเป็นรายได้ของรัฐในงบประมาณได้ เพื่อการใช้จ่ายที่โปร่งใสตรวจสอบได้ โดยผู้แทนที่มาจากประชาชน ควรเพิ่มรายได้กับรัฐ ลดภาระเงินกู้ ซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนดอกเบี้ยในอนาคต ยกตัวอย่างกรณีของบมก. TOT และบมจ.กสท.โทรคมนาคมหรือ CAT กระทรวงการคลังถือหุ้นทั้งหมดใน2บริษัท แต่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งทั้งสององค์กรนี้เป็นองค์กรที่ถูกสร้างขึ้นและเติบโตในโลกใบเก่า จากเดิมเป็นหน่วยงานที่ให้บริการด้านการสื่อสารและโทรคมนาคม แต่เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนไป เอกชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทั้งสององค์กรถูกแปรเปลี่ยนไป เป็นองค์กรที่จัดประมูลคลื่นความถี่ในกิจการโทรศัพท์มือถือ เมื่อเกิดการปฏิรูปการจัดสรรคลื่นความถี่ เกิดคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมขึ้น การจัดสรรและการประมูลคลื่นความถี่ก็ถูกดึงออกจาก TOT และ Cat Telecom รายได้ของทั้งสององค์กรเปลี่ยนไป จากเดิมรายได้หลักมาจากการให้สัมปทานคลื่นความถี่ให้กับเอกชนเปลี่ยนรายได้จากการให้บริการโทรคมนาคมโดยตรงกับลูกค้า และรายได้จากการให้เช่าโครงข่ายโทรคมนาคมกับเอกชน ปัจจุบันทั้งสององค์กรถือทรัพย์สินที่นับเป็นพื้นฐานของการ โทรคมนาคมสมัยใหม่ที่สำคัญเช่น เคเบิลใยแก้วนำแสง เคเบิลใต้น้ำ ท่อร้อยสายใต้ดินและเสาโทรคมนาคมเป็นต้น ทั้งสององค์กรมีเงินสดเพียงพอที่จะเป็นผลกลับคืนสู่รัฐอีกจำนวนมาก สิ้นปีบัญชี 2561 บริษัท TOT มีเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้น ตั๋วฝากเงินระยะเวลา 6-12 เดือน 25,466 ล้านบาท มีกำไรสะสมยังไม่จัดสรร 98,814 ล้านบาท จากแผนกระแสเงินสด 3 ปีจากปี 2562 ถึง 2564 บริษัทเงินสดรับสุทธิจากการดำเนินการ 23,022 ล้านบาท และเงินสดจ่ายสุทธิจากการลงทุน 18,535 ล้านบาท มีเงินสดรับจากการดำเนินการมากกว่าเงินสดจ่ายจากการลงทุน 4,487 ล้านบาท ส่วนบริษัทแคทเทเลคอม สิ้นปีบัญชี 2561 มีเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้น ตั๋วฝากเงินระยะเวลา 6-12 เดือน 70,392 ล้านบาท มีกำไรสะสมยังไม่จัดสรร 29,116 ล้านบาท จากแผนกระแสเงินสด 3 ปี 2562 ถึง 2564 บริษัทเงินสดรับสุทธิจากการดำเนินการ 46,589 ล้านบาท และเงินสดจ่ายสุทธิจากการลงทุน 24,090 ล้านบาท มีเงินสดรับจากการดำเนินการมากกว่าเงินสดจ่ายการลงทุน 22,499 ล้านบาท TOT ปันผลเพียงแค่ 150 ล้านบาท จากปีพ.ศ. 2561 ถึง 2564 หรือคิดเป็น 3.7% ของกำไรสุทธิรวมทั้ง 4 ปี ส่วน Cat Telecom ปันผล 22,329 ล้านบาท จากกำไร 51,121 ล้านบาท ในช่วงเวลา 4 ปีเดียวกัน หรือคิดเป็น 43% ของกำไร ข้อมูลเหล่านี้บอกเราได้ว่าบริษัทมีเงินสดเหลือมากเพียงพอที่จะปันผลกลับให้กระทรวงการคลังที่มากกว่าแผนที่เป็นอยู่ แต่แผนงบประมาณกลับไม่เห็นว่ามีการพยายามเต็มที่จากกรรมการบริษัทที่จะปันผลคืนสู่รัฐ ในขณะที่ประชาชนกำลังยากลำบาก จำเป็นต้องเน้นย้ำในที่นี้ว่ากองทัพให้ความสำคัญกับการควบคุมการโทรคมนาคมและการสื่อสารมาก ด้านหนึ่งอาจจะเป็นเพราะต้องการกุมโครงข่ายและองค์กรกำกับดูแลด้านการสื่อสารเพื่อปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน หรืออีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นเพราะต้องการปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของกองทัพในกิจการวิทยุ โทรทัศน์ และโทรคมนาคม หลังการทำรัฐประหารในปี 2557 กองทัพได้แต่งตั้งบุคคลระดับนายพลเข้าดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทแคทเทเลคอม TOT และตำแหน่งประธานกรรมการกสทช.อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยทั้งสององค์กรกำลังอยู่ในช่วงของการควบรวมกิจการกันให้เหลือเพียงองค์กรเดียว เป็นบริษัทชื่อ National Telecom หรือ NT ตามมติคณะรัฐมนตรีเดือนมกราคมปี 63 ตามปกติหากมีการควบรวมกิจการในลักษณะนี้ก่อนการควบรวมบริษัท มักปันผลให้กับผู้ถือหุ้นออกให้มากที่สุด ที่จะเหลือเพียงพอให้บริษัทใหม่ดำเนินกิจการต่อ อย่าปล่อยให้กรรมการของบริษัทใหม่ทำงานอย่างสบายบนกองเงินสดมหาศาลในขณะที่รับค่าตอบแทนเดือนละ 400,000 บาท ผมเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการปันผลออกมาให้มากที่สุดก่อนการควบรวม สององค์กรนี้เป็นเพียงตัวอย่าง เรายังเห็นรูปแบบการใช้เงินนอกงบประมาณเช่นนี้ในอีกหลายองค์กรรัฐ หากลองมองไปไกลกว่า2องค์กร นี่คือโอกาสของประเทศไทยที่จะปรับปรุงกองทุน รัฐวิสาหกิจ และองค์กรมหาชนต่างๆ องค์กรเหล่านี้มีเงินสดและรายได้อีกเป็นจำนวนมากที่สามารถเอามาสมทบงบประมาณส่วนอื่น ลดเงินกู้ลง ลดภาระดอกเบี้ยในอนาคต หรือนำมาดูแลความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้ นี่คือโอกาสที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ในการนำเงินกลับเข้างบประมาณให้โปร่งใส ตรวจสอบได้ ใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ และร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอย่างแท้จริงในเวลาที่ยากลำบาก นิพิฏฐ์บ่นเสียดายธนาธรถูกตัดสิทธิการเมือง นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความผ่านในเพจเฟซบุ๊กส่วนตัวชื่อนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติโดยระบุว่า เมื่อวานผมไปเสวนาเรื่ององค์กรอิสระร่วมกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร อาจารย์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต มีคุณพนิกาวานิชเป็นผู้ดำเนินรายการ แม้เราจะเห็นต่างกันในบางเรื่อง แต่ก็ได้เห็นความมุ่งมั่น และพลังของนักการเมืองอีกรุ่นหนึ่ง ก่อนการเสวนาผมก็เล่าเหตุการณ์บ้านเมือง ตั้งแต่เหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี 2535 ให้ฟัง เพราะคนเหล่านี้เพิ่งเกิด ว่าก็ว่าเถอะ ผมมองคนเหล่านี้เป็นลูกเป็นหลาน ผมเสียดายที่คนเหล่านี้ถูกตัดสิทธิทางการเมือง ดีแล้วครับ ฟังคนรุ่นใหม่บ้าง อะไรไม่ถูกก็สอนอะไรถูกก็บอกว่าถูก บ้านเมืองเราต้องอาศัยเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาบริหาร ผมเป็นกำลังใจให้ท่านเสมอครับ ขอให้กำลังใจครับท่าน สักวันคนไทยต้องเห็นครับ ทำดีแล้วครับ สุดยอดครับ การเมืองแตกต่างแต่ไม่แตกแยก นี่แหละครับประชาธิปไตย ฝากไปบอกหมอวรงค์ด้วยนะครับ ว่าเลิกนิสัยเดิมๆได้แล้ว ประเภทเอาดีเข้าตัว เลิกเสียทีมันทุเรศ ธนาธรลั่น การเมืองใกล้วิกฤต จี้ทุกฝ่ายหาข้อตกลงร่วมกันก่อนบาดเจ็บล้มตาย เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม เวลา 14:30 น.ที่รัฐสภานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า กล่าวถึงการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอก โดยยืนยันว่าตนไม่ได้อยู่เบื้องหลังการชุมนุมในครั้งนี้และไม่เคยให้เงินเป็นค่าจ้างกับกลุ่มแกนนำ และเชื่อว่าการออกมาชุมนุมของกลุ่มคนเหล่านั้น ก็ไม่ได้รับอามิสสินจ้างจากใครด้วย แต่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อต้องการให้ประเทศเดินไปข้างหน้า ส่วนที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ท้าสาบานว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาจริงๆ นายธนาธรกล่าวว่าไม่ขอต่อล้อต่อเถียงด้วย ส่วนกรณีที่ตำรวจเตรียมดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและการละเมิดสถาบัน นายธนาธรกล่าวว่าขอเรียกร้องให้ประชาชนร่วมกันปกป้องกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกเรียกร้องประชาธิปไตยในวันนี้ เพราะสิ่งที่เขาทำนั้นทำเพื่ออนาคตของประเทศ หากไม่ปกป้องก็จะไม่มีใครออกมาต่อสู้แทนประชาชนได้ เพราะถือเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความกล้าหาญ ผมมองว่าการที่ออกมาข่มขู่ว่าจะดำเนินคดีเป็นกลยุทธ์ของฝ่ายรัฐบาล เพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมกลัว ไม่กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ซึ่งถือเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน และการที่คนของคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลออกไปร่วมชุมนุมด้วยไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะคนของอดีตพรรคอนาคตใหม่ต่างก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ดังนั้น เมื่อมีการออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ พวกเราก็พร้อมที่จะร่วมสนับสนุน นายธนาธรกล่าว และว่าส่วนข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ให้ยุบสภานายธนาธรกล่าวว่าไม่ขอแสดงความเห็นเพราะเป็นเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมนายธนาธรยังกล่าวถึงการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายจะต้องหันหน้าเข้าหากันเพราะถึงจุดที่จะใกล้เกิดวิกฤตการเมืองแล้วซึ่งหากปล่อยให้วิกฤตการเมืองครั้งนี้เกิดขึ้นมันจะรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมามากแต่ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ที่จะยับยั้งวิกฤตนี้ได้เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียของประชาชนขึ้นอีกอย่ารอให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายขึ้นมาก่อนแล้วค่อยหันหน้าพูดคุยกันอย่างไรก็ตามข้อเสนอนี้ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางออกเดียวของสังคมไทยเพื่อหาข้อตกลงใหม่ที่เป็นที่ยอมรับร่วมกัน